บัณฑิตจุฬาก้มกราบพ่อที่เป็นพนักงานขับรถเก็บขยะทั้งชุดครุย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ชาวโซเชียลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นและประทับใจกันเป็นจำนวนมาก แม้เรื่องราวจะเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และแม้เรื่องราวจะผ่านมานานแล้ว ก็ยังทำให้ใครต่อหลายคนต่างซึ้ง เมื่อนึกถึงเรื่องราวดังกล่าว เมื่อผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งได้โพสต์ภาพความประทับใจ บัณฑิตกำลังก้มลงกราบพ่อ ขณะสวมชุดครุยของคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พร้อมกับข้อความระบุว่าพ่อผมทำงานที่ไม่ได้เลิศหรูอะไร หลายคนคงนึกภาพไม่ออก แต่ภาพที่พ่อทำงาน ผมเห็นมาตั้งแต่เด็ก ก็เคยไปทำงานกับพ่อนั่นแหละ พ่อเป็นพนักงานขับรถเก็บขยะ งานที่ทำพ่อบอกเสมอว่าต้องแย่งหนอนกิน คือแย่งหนอนกินที่อยู่ในขยะ เป็นการเปรียบเทียบ สมัยเด็กหลายครั้งที่อายในความเป็นตัวพ่อ ว่าทำไมพ่อเราไม่แต่งชุดเท่ๆแบบพ่อคนอื่น ที่เป็นทหารตำรวจ ทำไมนะ พ่อไม่เท่เลยพอโตขึ้นเรากับพ่อเหมือนมีความฝันร่วมกัน พ่อผมจบน้อย เรียนไม่สูงแค่ป สี่ ความฝันของพ่อคือการเห็นลูกเรียน พ่อบอกเสมอว่าไม่มีสมบัติอะไรจะให้ได้อย่างครอบครัวคนอื่นเขา แต่ให้ได้คือโอกาสทางการศึกษา ผมมีความฝันอยากเป็นทหาร แต่พ่อไม่มีความรู้ เราก็งมไปด้วยกัน เหนื่อยไปด้วยกัน ผมสอบไม่ติดเตรียมทหาร ผมเข้าใจว่าพ่อไม่ร้องไห้ แต่มารู้ทีหลังว่าพ่อแอบไปร้องไห้ ผมยังไม่เคยทำความสำเร็จได้สักครั้ง ตอนประกาศผลสอบจุฬา พ่อไม่ทำงานลางานเพื่อมาดูผลสอบของเราว่าเราผ่านไหม พ่อบอกว่าพ่อมีความสุขลุ้นระทึกมาก จนเมื่อผลสอบว่าติด พ่อบอกนั่งน้ำตาซึม จุฬามันคือความภูมิใจของครอบครัวเล็กๆของผม ตอนเรียนมหาลัย มีครั้งหนึ่งตอนปีสี่ พ่อโทรมาถามว่าน้อยใจไหมที่มีพ่อเป็นพ่อ เราถามว่าน้อยใจเรื่องอะไร พ่อตอบว่าก็ที่พ่อให้ได้ไม่เท่าพ่อคนอื่น อยากไปไหนอยากกินอะไรก็ได้ไม่เต็มที่ เพราะต้องประหยัด เราจึงถามต่ออีกว่าพ่อ พ่อจบมาเท่านี้ ทำงานเท่านี้ แต่พ่อสามารถทำให้ลูกคนเก็บขยะคนนี้ มายืนตรงนี้ได้ แม็กไม่เคยคิดว่าน้อยหน้าใคร และแม็กภูมิใจที่มีพ่อเป็นพ่อ พ่อเงียบ เหมือนได้ยินเสียงสะอื้นผ่านทางโทรศัพท์ เราน้ำตาซึมไปด้วย อยากพูดอะไรหลายอย่างในหัวมันเต็มไปหมด แต่ก็พูดไม่ออก วันนี้ถ้าให้พูดก็คงลำบาก ขอเรียบเรียงเป็นข้อความให้พ่ออ่านสั้นๆ ขอบคุณที่มีพ่อเป็นพ่อ ขอบคุณที่สนับสนุนทุกอย่าง ขอบคุณที่เหนื่อยไปด้วยกัน ร้องไห้ด้วยกัน ซึมไปด้วยกันพ่อเราเปรียบเสมือนพระในบ้าน ซึ่งคนเฒ่าคนแก่บอกว่าอะไรก็ไม่ดีเท่ากับพระในบ้านที่มีอยู่สององค์ คือพ่อกับแม่ของเรา เราจึงควรรักและเคารพท่าน เพราะท่านนั้นอยากให้เราได้ดี เพราะไม่มีพ่อคนไหนที่อยากให้ลูกเป็นคนเลว ประพฤติตนไม่ดี เช่นบางทีเราจะไปเที่ยว พ่อก็จะเตือนว่าอย่ากลับดึกนะลูก เมื่อเราได้ยินประโยคนี้จะตอบไปว่า พ่อผมโตแล้ว คำพูดของพ่อนั้นมาจากความห่วงใยอย่างแท้จริง วันนี้ก็อยากให้พ่อมีความสุขกับความสำเร็จที่เราเหนื่อยมาด้วยกัน ขอบคุณจริงๆ ลูกคนเก็บขยะคนนี้ทำให้พ่อของมันภูมิใจได้แล้ว พ่อไม่ต้องอายอะไรใครทั้งนั้น เพราะพ่อคือพ่อคนดีที่หนึ่งไม่แพ้ใคร แม็กภูมิใจ ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews dot com